ทางนี้พบกับสุดยอดดาวตลกฉายาวว่าดาวตลกจกหน้าลงโดงพิสดารตัวหน้าเวทีครับพี่น้องนี่นะครับดาวตลกขวัญใจแม่ครัวและหลายสถานที่ฝากกันด้วยเช่เชียร์และก็จะกันชมกับพิ่เกแสงสว่างดาวร้ายคืนนี้061391 4939ขอบคุณเจ้าภาพ เสียจรันสุขประเสริฐสวัสดีครับสวัสดีท่านที่มาดูคุณน้องคุณหนูคุณนาคุณนายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อแม่หญิงชายผี่น้องพวกเรา ให้สดใสอย่าได้โศกเศร้าอย่าซึมเศร้าให้พวกเราเริงร่ากาบคำนับและเจ้าภาพพืนนี้ให้ท่านมั่งมีเงินทองไหลมาคิดสิ่งไหนสมใจเถิดนาให้สุกุราก้าหน้าร่ำรวยจะซื้อหวยก็ให้ถูกหวยอย่าเจ็บป่วยเงินทองเพอร์บุนให้พรให้พรแม่ครัว ขอให้ทุนหัวมีผัวจกสักคนแม่ครัวที่หุงข้าวไปนั่งเมาตรงนายนามนหรือเจ้าเมาเสียจนไม่รู้ว่าคนเป็นโจกรักใครถึงจะมั่วแม่ครัวจะเมาก็ยังรักเจ้าเสียจนปวดใจเรื่องกับข้าวแม่คุณเนื้อใครผมจึงข้างใครรักใครแม่ครัวผัวแกมีจะหาว่าผมร้องมั่ว จบก่อนแม่ครัวประเดี๋ยวผู้หัวแกมาชักที่นะครับพี่น้องดาราตลกมาแรงแสงทางโค้งโด่งพิสดารติดเอกของาจยาปอปากหวานครับไม่ลองนอกลู่บอกให้รู้เลยละ รับบทเป็นมะหาดเล็ก <c oughs> ไม่ลองนอกลูกนี่บอกให้รู้เลยละ่ะรับบทเป็นมะหาดเล็กถึงมียศดมาเกยก็ไม่เคยจะเก๊กผู้ใหญ่ หรือเด็กคบใดฉันชื่อทองหล่อลุบล่างพอหรูราทหารของฟ้าคำรามกษัตริย์ของข้านั้นบ้าสงครามชอบเหยียบชอบยำอวดใหญ่นึกแปลกใจสงสัยเจ้าจะมาขึ้น เฝ้าเราเมื่อไรไปขึ้นเฝ้าองค์ฟ้าคำลามองค์ฟ้าคำลามหัเบเลอหูมาแล้วมาแล้วเลยองค์บักคำคำลามฟ้าโอ้โหมึงลีลีเกนักร้องจริงๆเนาะถ้าอย่าร้องไปะอะค่ะ ไม่ตัง้งนางอย่างนี้เดี๋ยวเราจะร้องจนพวกเขาเต้นกันไม่รู้เรื่องเชละไอ้ม